คุณต้องการอะไรเหรอไมเคิล
เออไม่รู้สิ ผมน่ะต้องการอะไรที่ไม่ใช่แบบนี้เนี่ย
พ่อคะจิมมี่เรียกหนูว่าอีตัว
อ่า ผมอยากเป็นพ่อที่ดีรักครอบครัวใช้ชีวิตอยู่ในความฝัน วันนี้
หนูเกลียดพ่อ
ทำไมผมต้องเข้ามายุ่งกับเรื่องที่พ่อ
ไอเด็กเวร
โอ
เฮ้ย้ เฮ้ย
อย่าฆ่าเขา
แต่ในขณะเดียวกันผมก็ต้องการอย่างอื่นด้วยเหมือนกันนะนะ
แล้วคุณก็เริ่มเสพติดปัญหาใช่ไหม
เออผมว่าไม่จริงมั้งคุณหมอ บ้าเอ้ย นี่ เฮ้ยผมรวยผมทุกข์แต่เมืองนี้มันก็ธรรมดาอยู่แล้ว
ผมคิดว่าคุณน่าจะหาหมอคนใหม่
แกเลยสั่งสอนฉันเพราะฉันเป็นเด็กแก๊งไม่พอเหรอวะ
สั่งสอนนั่นแหละมันเป็นประเพณีเรา
ฉันอยากออกจากแก๊งบ้านี่เต็มทนแล้ว
นายเริ่มพูดเหมือนคนนอกขึ้นทุกวันแล้วรู้ตัวปะ
ฉันพูดเหมือนคนที่กำลังหาเงินและไม่โดนฆ่าตายนะครับ
เออหนูผิดเองค่ะเจ้านาย
เป็นเด็กแก๊งที่มันเจ๋งสุดเลยว่ะ
นายมันไม่เคารพเราเลย
ฉันเคารพความจริงเว้ย
ปั๊มปั๊มให้สนุกนะจ๊ะ
เออเทเวอร์ให้แกฟังหรือยังวะ พ่อค้ายารายใหญ่
โอ้เอ้ยโคตรบ้านนอกเลยวะ
ไปเอารถอัวมาไม่งั้นแขนแกขาดแน่นะ กลับมาสักทีไอ้เกลอเอ้ย
โอ้ได้โปรดไปพังบ้านคนอื่นเถอะ
เอ้ย
ฉันเพิ่งย้ายเข้ามาก็ต้องหาเพื่อนเข้าใจไหม
เพื่อนน่ะเยอะแล้วนะฉันหมายถึงยุ่งเหยิงไปหมดเลยนะ นี่ นี่ นี่